ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการทำความสะอาดอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องสมุดและห้องปฏิบัติการ มาตรการทำความสะอาดและเสริมสร้างความปลอดภัยของอาคารเรียน เก้าอี้ โต๊ะครู โต๊ะนักเรียน และมีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบริเวณโรงเรียนที่มีความสะอาดเรียบร้อย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการขยะ ทำความสะอาดอาคารประกอบ ห้องน้ำ ห้องพยาบาล ให้พร้อมใช้และมีจำนวนเพียงพอ มีความปลอดภัย โรงอาหารมีการจัดให้ถูกหลักสุขาภิบาล มีที่เก็บภาชนะ พื้นโรงอาหารมีความสะอาดถูกหลักโภชนาการ ทางโรงเรียนมีการอบรมเพื่อให้ผู้เรียนรู้จักการดูแลตนเอง ปฏิบัติตนอย่างมีวินัยรับผิดชอบตนเอง มีระบบการระบายน้ำ มีท่อและรางระบายน้ำ เมื่อฝนตกและน้ำไม่ท่วมขัง และต้องไม่มีน้ำขังในรางระบายน้ำ สนามกีฬาและสนามเด็กเล่นมีความสะอาดและมีความปลอดภัย มีการจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ข้อมูลนักเรียน และมีการทำทะเบียนนักเรียน เอกสารธุรการ งานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีแผนการรับมือความรุนแรงในสถานศึกษา และมีการรายงานที่ชัดเจนและรวดเร็ว มีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้เรียนมีการจัดอบรมและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันภัยจากธรรมชาติ ภัยจากโรคติดต่อ ภัยจากสารเสพติด ภัยจากการพนันออนไลน์ มีกิจกรรมด้านอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการจำหน่ายน้ำอัดลม ด้านบริหารวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น โรงเรียนมีการตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา พร้อมทั้งกำหนดค่าเป้าหมายผลการเรียนรู้แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยนำผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาทบทวนวิเคราะห์ สังเคราะห์และนำมาเป็นเกณฑ์ในการกำหนดค่าเป้าหมายของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการให้ความรู้สร้างความเข้าใจด้านหลักสูตรสมรรถนะแก่ครูและบุคลากรภายในสถานศึกษา โดยการจัดประชุมครูตามแนวนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา และแนวนโยบายฐานสมรรถนะของผู้เรียน ส่งครูเข้ารับการอบรมด้านหลักสูตร ฐานสมรรถนะของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และหน่วยงานต้นสังกัด กำหนดให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ให้เป็นไปตามแนวนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร อี อี ซี สิบ หลักสูตรอุตสาหกรรม และได้นำหลักสูตร อี อี ซี มาพัฒนาและปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ ด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เอกสารชั้นเรียน การจัดการชั้นเรียน การใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา กำหนดตารางเรียนที่สมบูรณ์และเหมาะสม โรงเรียนกำหนดให้ครูส่งแผนการเรียนรู้ ทุกภาคเรียนก่อนเปิดภาคเรียนทุกภาคเรียน จัดเตรียมเอกสารชั้นเรียนให้เรียบร้อยก่อนเปิดภาคเรียน จัดทำตารางสอนให้กับครูผู้สอนก่อนเปิดภาคเรียนเป็นประจำทุกภาคเรียน และจัดทำตารางเรียนให้กับผู้เรียนก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอยู่เสมอ โดยการติดตั้งสื่อเทคโนโลยีในห้องเรียนทุกห้องเรียน การวางแผนการจัดการนิเทศการศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนได้รับ Best Practice จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตามแนวคิดทฤษฎีของดรสงัดอุทรานันท์ เจ็ด ขั้นตอนคือ หนึ่ง การวางแผนการนิเทศ สอง การให้ความรู้ในสิ่งที่จะทำตามแผน สาม การปฏิบัติตามแผนโดยผู้รับการนิเทศเป็นผู้ดำเนินการ สี่ การส่งเสริมและสนับสนุนด้านขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ห้า การประเมินผลการนิเทศ หก ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อเนื่อง เจ็ด การสร้างเครือข่าย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนจัดทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา และมีการกำหนดกิจกรรมที่แน่นอน จัดทำตารางสอนตามโครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษา ด้านการใช้แหล่งการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและนักเรียนได้เรียนรู้จากแหล่งการเรียนรู้ในห้องเรียน เช่น สื่ออุปกรณ์การจัดการเรียนการสอนตามบริบทรายวิชา โรงเรียนจัดโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแนวนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โดยนำแผนงานโครงการและกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนคือ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านและการประชุมผู้ปกครอง สาม การส่งเสริมพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหา ห้า การส่งต่อภายในและภายนอก จนได้รับรางวัลจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นสถานศึกษาต้นแบบ การแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี วิถีใหม่ โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม กิจกรรมเสริมทักษะ กิจกรรมการเรียนการสอนตามความถนัดของผู้เรียน จากโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ได้จัดให้มีแผนการเรียนของนักเรียนที่หลากหลายตามสมรรถนะ ตามศักยภาพของผู้เรียน โดยจัดแผนการเรียนออกเป็นระดับชั้นประถมศึกษา แบ่งแผนการเรียนออกเป็น สาม แผนการเรียนคือ ห้องเรียนพิเศษ อี ไอ เอส ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน ห้องเรียนปกติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแบ่งออกเป็น หก แผนการเรียนดังนี้ แผนการเรียนภาษาจีน แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น แผนการเรียนทั่วไป แผนการเรียนวิทย์คณิต แผนการเรียนวิทย์คณิต เอส เอ็ม ที แผนการเรียนวิทย์คอมพิวเตอร์ และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแบ่งแผนการเรียนออกเป็น แปด แผนการเรียนดังนี้ แผนการเรียนภาษาจีน ญี่ปุ่น เกาหลี แผนการเรียนภาษาสังคม แผนการเรียนคณิตภาษา แผนการเรียนการงานอาชีพ ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ แผนการเรียนพละศึกษา แผนการเรียนวิทย์คณิตเตรียมแพทย์ แผนการเรียนวิทย์คณิตเตรียมวิศวะ และแผนการเรียนวิทย์คณิต เอส เอ็ม ที โรงเรียนเน้นการจัดการเรียนรู้ตามความสามารถและศักยภาพของผู้เรียน เพื่อสนองตอบนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต และการป้องกันภัยในด้านภัยอันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยี ภัยจากบุคคลอื่น โดยรับความร่วมมือกับสำนักงานบังคับคดี อบรมโครงการวิตามินสมอง ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้จัดกิจกรรมอบรมโครงการเยาวชนจิตอาสากู้ภัยทางสังคมเป็นต้น ด้านการเสริมสร้างความรู้ ด้านการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับผู้เรียน โรงเรียนมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนให้กับครูผู้สอนในการวัดผลและประเมินผลเป็นระบบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการเรียนตามตัวชี้วัดของหน่วยงานต้นสังกัด จากผลผลิตการศึกษาของโรงเรียน นักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในสถานศึกษาที่สูงขึ้น ทั้งในสถาบันของรัฐและเอกชนชั้นนำของประเทศ ด้านบริหารงานบุคคล หนึ่ง การประชุมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประชุมทั้งฝ่ายบริหาร หัวหน้างาน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการประชุมครูทั้งโรงเรียนเพื่อเตรียมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชี้แจงทิศทางการดำเนินงานแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี เป้าหมายการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบวินัย แบบแผนทางราชการ รวมถึงแนวทางการดำเนินงานตามโครงสร้างบริหารงาน สี่ ฝ่าย พร้อมช่วยกันเสนอความคิดเห็น ปัญหาอุปสรรค และการดำเนินงาน เพื่อหาแนวทางการแก้ไข ตลอดจนป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน และการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด สอง การประชุมผู้ปกครองและนักเรียนการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครองและนักเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบทุกระดับชั้น เพื่อรับทราบนโยบาย แนวทางการปฏิบัติตนของผู้ปกครองและนักเรียน ทั้งด้านการเรียนการสอน การได้รับงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาล ตลอดจนสิทธิและหน้าที่ของผู้ปกครองและนักเรียนที่ได้รับการดูแลจากโรงเรียนตลอดปีการศึกษา มีการรับฟังความเห็นจากผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน เพื่อนำข้อเสนอแนะมาพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาให้ได้รับการยอมรับจากผู้ที่เกี่ยวข้อง สร้างเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็ง เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสถานศึกษา สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง นักเรียน วัดและชุมชน ร่วมมือกันแก้ปัญหาผู้เรียนทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการแสดงออกทางพฤติกรรมที่เหมาะสม สาม การจัดทำคำสั่งมอบหมายงานให้กับบุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานให้กับบุคลากรในทางการศึกษาอย่างชัดเจน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา ตามความสามารถและสมรรถนะของบุคคล เช่น คำสั่งโครงสร้างองค์กร คำสั่งมอบหมายภาระงานสอน คำสั่งการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โรงเรียนมีการติดตาม ประสานงาน อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อตรวจสอบการดำเนินงานตลอดจนการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สี่ การจัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการสถานศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาสถานศึกษา นโยบายทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา โดยนำข้อมูลผลการประเมินตนเองจากปีการศึกษาที่ผ่านมานำมาใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศในการจัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของการศึกษาและบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ ผลการประเมินการปฏิบัติงานที่ผ่านมา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประมาณการงบประมาณรายรับรายจ่าย กำหนดโครงการ จัดทำร่างแผนปฏิบัติการเสนอขออนุมัติใช้แผนปฏิบัติการ การนำแผนไปใช้ ตลอดจนการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน ห้า จัดสรรอัตรากำลังครูให้พอเพียงกับผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมวางแผนจัดสรรอัตรากำลังครูให้เพียงพอกับผู้เรียน โดยกลุ่มบริหารงานบุคคลจะร่วมมือกับกลุ่มบริหารวิชาการ ดูคาบสอนเพื่อจัดสรรอัตรากำลังให้ตรงตามวิชาเอกและความถนัด ซึ่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการจะร่วมกันวางแผนอัตรากำลัง กับหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และหัวหน้าปฐมวัยในการจัดหาอัตรากำลัง โรงเรียนดำเนินการจัดแผนอัตรากำลังในสถานศึกษาโดยใช้ข้อมูลสารสนเทศประกอบการพิจารณาคือ ข้อมูลนักเรียนและการจัดชั้นเรียน ณ วันที่ สิบ มิถุนายนของทุกปี ข้อมูลผู้เกษียณอายุราชการ ข้อมูลวุฒิการศึกษา วิชาเอก จำนวนชั่วโมงคาบสอนให้เป็นไปตามหลักการกคศกำหนด ในการจัดสรรอัตรากำลังครูโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีจำนวนนักเรียน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน จำนวนห้องเรียน หนึ่งร้อยสิบ ห้อง มีข้าราชการครูตามกคศ จำนวนครู หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน แต่ตามจสิบแปด ของโรงเรียนมีจำนวนครู หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ขาดจากเกณฑ์กคศกำหนดจำนวน สอง คน และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข้าราชการครูเกษียณอายุราชการจำนวน หนึ่ง คน ดังนั้น โรงเรียนควรได้รับอัตราทดแทนจำนวน สาม คน หก ประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนดำเนินการประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความรู้เรื่องกฎหมายจราจร โทษยาเสพติด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง สำนักงานขนส่งจังหวัด เข้ามาให้ความรู้เรื่องการป้องกันและการสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา เป็นต้น นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการประสานความร่วมมือกับชุมชน วัดและหน่วยงานภายนอก เพื่อส่งเสริมสนับสนุนด้านทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน ตลอดจนสร้างเครือข่ายการสร้างอาชีพให้กับนักเรียนอีกด้วย ประเด็นในการออกนิเทศติดตาม ด้านมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการงานประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยยึดหลักวงจรคุณภาพของ Deming โดยการวิเคราะห์สังเคราะห์ จากผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาปีการศึกษาที่ผ่านมา และนำข้อเสนอแนะของสำนักงานการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน หรือสมศ จากผลการประเมินรอบที่ สี่ ที่ผ่านมา พร้อมทั้งศึกษาคู่มือกรอบแนวทางการประกันคุณภาพจากภายนอก เพื่อพัฒนาคุณภาพการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาดังนี้ ประชุมวางแผนปฏิบัติงานเพื่อวางแผนการทำงานร่วมกันระหว่างงานนโยบายและแผน งานประกันคุณภาพการศึกษาและงานสารสนเทศของโรงเรียน จากนั้นวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษาทั้งข้อมูลนักเรียน ข้อมูลครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนในการจัดทำรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เอส เอ อาร์ โดยโรงเรียนได้จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จึงต้องจัดทำรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการศึกษาระดับปฐมวัย สาม มาตรฐานได้แก่ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็ก มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม มาตรฐานได้แก่ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ครอบคลุมมาตรฐานและตัวชี้วัดที่ต้องรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนจึงได้ประชุมชี้แจงการดำเนินการจัดทำรายงานผลพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังนี้ จัดครูอนุบาล รวบรวมข้อมูลและเนื้อหาสำหรับจัดทำรูปเล่มรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัย จัดครูระดับประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษา รวบรวมข้อมูลและเนื้อหาการจัดรูปแบบรูปเล่ม รายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดครูทุกคนเข้ารับผิดชอบ ดำเนินการในการจัดทำเนื้อหาข้อมูลตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นัดหมายการส่งงานตามปฏิทินการปฏิบัติงาน เพื่อให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดในการรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระบบ อี เอส เอ อาร์ จากการดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยวงจรคุณภาพของ Deming ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมิน สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรอบที่ ห้า ทุกมาตรฐาน ทุกตัวชี้วัด ปัญหา และอุปสรรค ในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนต้องเร่งจัดทำ เอส เอ อาร์ ให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งยังเป็นช่วงที่ยังสรุปยอดเด็กจบได้ไม่หมด ข้อมูลบางอย่างยังไม่ครบถ้วน สิ่งที่ต้องการให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุน ขอให้จัดอบรมผู้บริหารและครู เรื่องการทำ Best Practice ของสถานศึกษาและของครูตามลำดับ ด้านวิเคราะห์วิจัย การบริหารงานวิชาการและการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ฝ่ายบริหารวิชาการ มีการออกแบบโครงสร้างการบริหารกลุ่มวิชาการ โดยมีงานวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับกำกับดูแล ให้คำแนะนำและการอบรมวิจัยในชั้นเรียนแก่ข้าราชการครู และครูจ้างสอน ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำวิจัยในชั้นเรียน และมีนโยบายให้ครูผู้สอนจัดทำวิจัยในชั้นเรียนที่สอดคล้องกันกับข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ตามประเด็นท้าทาย โดยจัดทำเป็นรายงานผลวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง โดยจัดส่งที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ของตัวเอง และจัดส่งกับงานวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาฝ่ายบริหารวิชาการจำนวนหนึ่งชุด เพื่อให้สำหรับศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์งานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อศึกษาปัญหาในการจัดทำรายงานวิจัย จุดที่ควรพัฒนา และประเด็นในการจัดอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน แก่ข้าราชการครูและครูจ้างสอนในลำดับถัดไป หลักฐานร่องรอย แฟ้มรายงานวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวอย่างเกียรติบัตร วิจัยในชั้นเรียนที่ออกแบบให้แก่คุณครู ผู้มีผลงานวิจัยในชั้นเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัญหาและอุปสรรค จากเอกสารการประกอบการนำเสนอ สรุปข้อสังเกตบางประการจากการสังเคราะห์งานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสรุปพบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเขียนรายงาน ผลงานวิจัยในชั้นเรียนในประเด็นต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ชื่องานวิจัยหรือคำสำคัญและวัตถุประสงค์ไม่สอดคล้อง ไม่สัมพันธ์กัน หรือระบุองค์ประกอบไม่ครบถ้วน การเขียนสมมติฐานไม่สอดคล้องกับชื่อเรื่องงานวิจัย สอง สิ่งทดลองที่คุณครูระบุไว้ในชื่อเรื่องงานวิจัย หรือวัตถุประสงค์ไม่ปรากฏในกระบวนการจัดการเรียนรู้ หรือการวัดประเมินผล หรือวัดประเมินไม่ครบถ้วน สาม ครูไม่ได้ระบุรายละเอียด หรือที่มาของกลุ่มตัวอย่างว่าได้มาด้วยวิธีการใด ครูบางท่านไม่ได้ระบุจำนวนประชากร กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการศึกษา สี่ เครื่องมือวิจัย ระบุเครื่องมือวิจัยที่ใช้ในการวิจัยไม่ครบถ้วนหรือครอบคลุม ระบุขาดหรือเกินไปจากชื่อเรื่อง วัตถุประสงค์ของการวิจัย เครื่องมือวิจัยไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่มุ่งวัดของวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ห้า การวิเคราะห์ข้อมูล การใช้สถิติ งานวิจัยบางส่วนระบุสถิติทดสอบไม่ชัดเจน หรือไม่ระบุ และนำเสนอค่าสถิติไม่ครบถ้วน ด้านนโยบายสพฐ และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ได้เข้าร่วมงานตามนโยบายต่างๆ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา คือ หนึ่ง การขับเคลื่อนแผนการยกระดับผลการประเมินจากโปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล พิซซ่า สอง ความปลอดภัยในสถานศึกษา การขับเคลื่อนแผนการยกระดับผลการประเมินจากโปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล ขั้นการวางแผน มีการประชุมชี้แจงคณะกรรมการบริหารงานวิชาการและหลักสูตร เพื่อวางแผนขับเคลื่อนระดับโรงเรียน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับโรงเรียนประกอบไปด้วย ฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้และครูแกนนำ ขั้นดำเนินการ โรงเรียนนำนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าร้อยแปด คน เข้าใช้งานในระบบ PISA Style Online Testing เดือนละ สอง ครั้ง ครูนำแบบทดสอบตามแนวทางการประเมินพิซซ่ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และนำมาเป็นเครื่องมือวัดและประเมินผลในชั้นเรียน ขั้นตรวจสอบและติดตาม ครูที่ปรึกษาในแต่ละระดับชั้นติดตามการเข้าใช้งานในระบบ PISA Style Online Testing ของนักเรียนและบันทึกผลส่งงานวิชาการ ฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้กำกับติดตาม นิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุกอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ขั้นประเมินผลและรายงาน มีการวิเคราะห์และประเมินผลคะแนนของนักเรียน เพื่อหาแนวทางการพัฒนาภาคเรียนละสองครั้ง รายงานผลการประเมินต่อผู้บริหารโรงเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง การเข้าใช้งานในระบบ PISA Style Online Testing พร้อมกันเป็นจำนวนมาก ทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตช้ากว่าปกติ และมีผลต่อการทำแบบทดสอบของนักเรียน สอง ในระหว่างที่นักเรียนทำแบบทดสอบ ระบบการสอบยังไม่เสถียร ส่งผลให้การทำแบบทดสอบของนักเรียนไม่ต่อเนื่อง และบางรายระหว่างที่ทำแบบทดสอบ ระบบการทดสอบล่มที่นักเรียนทำมาก่อนหน้านี้หายไปทั้งสิ้น สาม การบันทึกขอรีเซ็ตรหัสผ่านในกรณีที่นักเรียนลงทะเบียนแล้วจำรหัสผ่านไม่ได้ ใช้ดำเนินการนานเกินไป ส่งผลให้นักเรียนคนดังกล่าวไม่สามารถเข้าใช้งานในระบบพร้อมกับเพื่อนในห้องเรียนได้ สี่ นักเรียนกลุ่มเป้าหมายมีจำนวนมาก ทำให้การเข้าใช้งานในระบบไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สิ่งที่ต้องการให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน การติดต่อสื่อสารและการแก้ไขปัญหา ในกรณีเร่งด่วนสำหรับการเข้าใช้ PISA Style Online Testing เนื่องจากการเข้าใช้งานในระบบแต่ละครั้ง มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานค่อนข้างมาก จึงต้องการให้มีช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ด้านการบริหาร สี่ ฝ่าย โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการบริหารด้วยระบบการบริหารจัดการคุณภาพ โดยยึดหลักโครงสร้างการปฏิบัติงาน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ สอง งานบริหารงบประมาณ สาม งานบริหารงานบุคคล สี่ งานบริหารทั่วไป ดำเนินการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานตามกลุ่ม รองรับมาตรฐานการปฏิบัติงานตามโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือควบคุมคุณภาพการปฏิบัติงาน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนมีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ เทคโนโลยี อาคารสถานที่ เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและวัดโสธรวรารามวรวิหาร การดำเนินงานทุกฝ่ายของโรงเรียน เน้นกระบวนการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม มีการนำเทคโนโลยีเข้าใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อความถูกต้องรวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารงาน